สบายดีพี่น้อง บรรยากาศสดใสเด้อมื้อนี้เด้อ ร่มรื่นดี มื้อนี้เย็นสบาย บ่ฮ้อนมื้อนี้ อากาศบ่ฮ้อน สิไปหลิ้นนำนางใบบุญก่อน เพิ่นมากับแม่เฒ่าเพิ่นเมื่อวานนี่ เออ เอาโต๊ะออกมานอกแบบนี้เนาะ คักอีหลี เย็นสบาย นั่งกินข้าวกินน้ำ คักแล้ว คักแล้วโต๊ะนี่ งามเว้ย โต๊ะตาอ้นนี่ เบิ่งหนองปลาเพิ่นคือน้ำเขียวหลืมๆ แท้ <laughs> บ่เห็นนะโต๊ะปลา <laughs> มายามเฮือนครัวใหม่เด้อพี่น้องเด้อ แม่มอนบ่ทันได้เห็น บ่ทันได้เห็นจักเทื่อ เออ คักแล้ว เฮ็ดสูงส่ำนี่ เออ คักกว่าของนางอ้นอีก เพิ่นล้างถ้วยพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง ทำความสะอาดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
เออ เฮ็ดสูงส่ำนี่พอดีงาม เออ ของตาอ้นอยากต่ำโพด นั่น มันเตาดังไฟก็ได้ เออ คัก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  คักแล้ว ก็มักแบบนี้แหละ อันนี้ก็ก่อสำหรับมันไว้เก็บของเก็บหยังทางข้างล่างนี่ มันไว้ของ มันคือได้เตาใหญ่แท้วะ หึ เตาตอนน่ะจัดงานเพิ่นบ่
เออ
แต่งานแต่งเพิ่นบ่
ขึ้นเฮือนใหม่
แต่ตอนขึ้นเฮือนใหม่พุ้น
ขึ้นเฮือนใหม่พุ้นแหละ
เออ ไปไสแม่โต
อยู่ในห้องบ่เห็นเนาะ
แล้วอาตูนิ่งอยู่
เออ เราใจบุญเนาะ ใจบุญแอบเนาะ
เออ นั่น แท็งน้ำเอาไว้อยู่บางนั่นก็พอดี พอดีเหมาะเจาะคัก นี่ สบายแล้วบาดนี้ ปล่อยยังละบ่นะหัน บ่ว่าสิเลี้ยงกบยังหัน
ปลาสวยงามแล้วนะ กับกบ
ปล่อยแล้ว เออ เฮ็ดเป็นบ่อเลี้ยงอันนี้ ก็เรียกว่าสิเอากบมาปล่อย เออ ก็อยากถามเบิ่งว่าตอนปล่อยกบอยู่เลี้ยงกบนะ ยังบ่ทันเลี้ยง คักแล้วอุ่นนี่ เป็ดเพิ่นเก็บ เก็บ เก็บ เป็ดเพิ่นก็ใหญ่หมดแล้วเด้ เก็บ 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 โตน เอาเท้าดำนี่ก็ได้ โอ้ เท้าดำขี้มิ้นนี่ จ๊ะเอ
สบายดี
จ๊ะเอ เท้ายังก่อนนี่
ถูกใส่
เท้าโศกไส้บ่ป้าตุชูมันใหญ่ละกี่หลายโตเลย โอ้ยหันใจใหญ่
ใช่ไง
โอ้ยหันใจใหญ่เท้าโศกไส้ นางใบบุญผุดอันนั้นก็หน้ามนต์มันกิ่งอยู่
อยากนอน ขังแม่นในห้องออกไปผลิตขี้ดินเลย <laughs> อยู่ในห้องนี่แหละ
ที่ว่าผ้าขาวห้องเนี่ยเพิ่นเล่นขี้ดินมันเปื้อน
ดินเปื้อนมัน
เออผ้าเขาอยู่ในนี่บ่ต้องผ้าออกนอกดอกมันหนาวอากาศเย็นได้มื้อนี้
จังนั้นมันก็หลับจังว่าเอาเด็กน้อยมันบ่นอน
อากาศเย็นอากาศหนาวมามื้อวานนี่บ่
มาเมื่อวาน
ใช้อันนั้นได้สมัครอันนั้นได้ซะ
บักเลย บักเลย นะโมฮะ
เออ
พ่อกับแม่มา
เออพ่อกับแม่มันมายังบ่ได้เมื่อ เออ เท่านะโมนั่นแหละก็เลี้ยวหานะโมน่ะเด้
เดี๋ยวมา
บ่เห็นเออ เออพ่อแม่เพิ่นมาแล้วแต่ทำงานนั่นยังบ่ทันได้ไป
บ่ได้ไปเฮ็ดงานอยู่ลาว
บ่ได้ไปแล้วบ่บัดนี้
บ่ได้ไป
เฮ็ดงานอีหยังล่ะ
เฮ็ดงานอยู่โรงเลื่อยเลื่อยไม้พอโรงเลื่อยไม้ค่ะ คอยลงมาพี่แหละให้เขามาอยู่เฮือนให้เดียวนี่ค่ะ
เออ
ปะอันอีไข่หมกอยู่น้ำเขา
ของเหลือละหกกันบ่
โรงเลื่อยปะนาม
ของเหลือเออของเหลือปะน้ำบ่อนอีวีอยู่แต่เก่าหั่นบ่
แม่ให้เพิ่นมาอยู่เฮือนให้ค่ะ ว่าสิมาจากสองสามมื้อก็เมื่อดอก ปะไป
เออคือเฒ่าแอก็มานำเพิ่นไปไสเดี๋ยวนี้
อยู่นอกพุ่น
บ่เห็น
บ่เห็นบ่อยู่นอกไปไสซะ อยู่นอกพุ่นนะ
ก็ย่างมาก็บ่เห็น
ไปทางใด
อะชมโชคอะนำโชคนำโชคบ่หรือยัง
น้ำเถาไว้น้ำเถาไว้ไอ้น้ำเถาไว้
อะนำโชคอะนำโชคเฮ้ยโอ้ยบักหลาเอ้ย
ดมกินมันขะ
กับผ้าแม่แต่น้อยแท้เนาะ โพดแหละ เกิดมากับผ้าแม่โลดแต่อีตน ขาวกับขาวแท้ๆ
ขาวเลยบ่
ขาวเอ้ย
อีนั่นก็ขาว
นั่นก็ขาวใบบุญนั่นก็ได้ โพดลูกจิกลูกจีนเด็กน้อยเกิดของมือนี่ เว้ยกินนมก็เก่งบ่ ฮะ บักหลากินนมเก่งบ่
กินนมบ่ได้หลายสำลูกยนได้มัน
กินนมเก่งบ่ กินนมเก่งก็ได้จักเดือนละจิ
ได้4 เดือนปลาย
ได้4 เดือนแล้วบ่
พอวันที่24เนี่ยก็5 เดือน
เออ
ที่24นี่ก็5 เดือน
เอาให้เลย สาวอีเขียวสาวอีเขียวให้เด้อ
ปี5 เดือน
สาวอีเขียวหน่อยให้เลยเอา เอาแม่นี่ยังเอา
นมหมดให้กินนม
ฮะอันนี้นมยังหนูจะใช้ยังอยู่ในเต้าฮะ
ยังบ่
นมยังอยู่เนาะอะนมนั่งดูนะ อะนมนั่งดูนะ เบิ่งร้านก็พอเด้อพี่น้องบ่ต้องเบิ่งยายดอก
เบิ่งเอาแต่ร้าน
เบิ่งเอาแต่ร้านเลยยายบ่ต้องเบิ่งยายฟังเสียงเอาฟังเสียงยายหยอกร้านนะลูกเนาะ ฟังเสียงยายหยอกร้านหยอกร้านหยอกร้านน้อย นั่นนี่ล่ะเกิดมาแล้วก็แพงโอ้ยมามองแม่งแม่งอยู่อุกอ่าง
แพงหั่นแหละนั่นแหละ
ไผสิบ่แพง บ่ คน
สี่กุมารอยู่เฮือนน่ะก็ยังปะ เฮาเหม็นเบิ่งให้
เลี้ยงหมาก็ยังแพงหมา เว้าไปซั่น
เนาะ
พอมันไปเฮ็ดเวียกนำอันนั้น เขาปันคือเก่าบ่ เออ ไปได้เดือนละบ่
ได้เดือนหนึ่งแล้วเด้
เดือนปลาย
เดือนแล้วเด้
อ่ะนั่ง เฮ้ย มาทางนั้นเลย อ่ะถึง เถิง อ่ะทิ้งหลานพี่น้อง อ่ะทิ้งหลานพี่น้อง อ่ะทิ้งหลาน อ้าว น้อย ไปชมน้อยนะทู ไปโตจมจม
อันนี้แหละมันจมหามาชุดก่อนอ่ะ เบาแหว่ง
กระโตจมแท้
อันนี้อยากหยอดได้ อันนี้ยืนห่าง
น้อยๆ ค่ะ กระโตจมแท้
เฮาอยากอ้วนนะ
แม่ <laughs> เบิ่งบ่อนใดยืดห่างอะ เบิ่งบ่มีเลย
โอ้ มันหยอดแต่มันยืนห่างอะไร ตะกี้มันอ้วนกว่านี้
เย้ย เอื้อยก็ยังกินนม น้องก็ยังกินนม กินนมแข่งกันบะ
นมเช่นกัน เอื้อยกับน้อง
กินนมแข่งกันนางหัวหยอง เออ แล้วแท้ผมกูดนะ บ่ดี ผมกูดนี่เนาะ
นี่ก็แข่งกันนะ
จอม
เออ เนี่ยแม่มัน แม่มันผมกูด
เออ จอมขวัญอันเดียวอันนี้
แม่มันก็ผมกูด
แม่มันก็กูดบ่แม่มันนะ
กูดแบบนี้เลยแม่มันก็
แม่นบ่
ผมแม่มันทางหน้าอันนี้ เบิ่งแม่มันก็แล้ว อีนี่เบิ่ง
ทำไมแม่มันกระโตจมแท้นี่ อันนั้นมันกระโตจมแท้ อันนี้หันบ่ เท่าน้ำโชคบ่
โชคไซ
เออ เท่าโชคไซ เนี่ย ไอ้นี่ก็บ่จื่อชื่อร้านนะ โตโน่ โตโน่ จะว่าจักออโต้วะ ออโต้ ออโต้ โตโน่ นะก็ได้ อันนี้ก็โชคชัยบ่นี่ อาชาโชคชัย แล้วก็เท่าโชคชัย
กุ้งน้อย อันนี้กุ้งน้อย แม่มันกระดูกเลย
กำพร้าน้อย แต่กำพร้าน้อย แต่น้อย แต่น้อยสู้แม่ก็ โอ้ย สมายุสั้นเนาะ แต่ว่าแต่คิดฮอดมันอีกุ้งเนาะ
พันเห็นนะคืนนี่
พันอะไร
ป้ามันหาพันเห็นตลอด
พันเห็นมันตลอด มื้อสิเพิ่นสิมานี่ก็พันเห็นมัน
เออ
สิเพิ่นมาก็พันเห็นมันเมื่อคืนนี่
พันได้ไดฮะ
พันว่ามันหันตายแล้ว ตายแล้วอยู่ในโลง
เออ
แล้วแห่มันไปถิ่มแล้วเขาว่าจะแห่ผ่าบ้านผ่าเมืองได้บ่
โลงในหมูนะ
บ่
เลขหมูนะ คันโลงแล้วเลขหมูนะ
แม่นบ่
เออ ซื้อรถเลขหมู
คือว่าหมู เป็นไงจะว่า
เอ้า โลงมันก็หาง
หางหมู
เด้ เออ สี่เหลี่ยมเด้จ้ะ
นั่นน่ะบ่
เอ้า
เอา
ซื้อรถ
นั่นนี่เป็นอันนี้เลขหมู
เออ เป็นอันนี้
แต่แห่มันบ่เป็นควายบ่ คนน่ะไปหาเป็นฝูงไปคนน่ะ
เออ
หลายหลายว่าไปหา แต่ถ้าอัน โอ้ย อย่าให้คนเห็นได้ว่าแห่ผ่าบ้านผ่าเมืองว่ะ เขาสิเว้าได้ เขาปรับไหมได้ว่ามันบ่ดีว่ะ ทำแล้วสุกสุกสุกไปบ่อนมืดว่ะ แห่ สุกใส่ล้อว่ะ ยู่ยู่ไปบ่อนมืด เอามึงยู่มายังในมืด บ่อนมืดนี่กูย้านว่ะ เว้ากับนางทำ เอ้า ย้านว่าเจ้าย้านว่าคนสิเห็นว่ะ บ่ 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 ผู้บ่อนเห็นบ่ ปั๊มน้ำมันมึงแนมเห็นบ่ สุกไปปั๊มน้ำมันพุ้น มันมีฟืนมีไฟ มันแจ้งว่ะ แล้วสุกแล้วพากันสุก สุกแห่โลงมันว่า พันเมื่อคืนแห่โลง ว่ากระโตมันหัน มือกระโตมันหันอุ่นอุ่น แต่มือเย็นเย็นว่าเฮาน่ะ แห่แล้วก็มือแล้วก็อันจับคืนหลังนะ จับมือจับกระต้นกระโตมันหั้นนะ อยู่ในโลงเขาว่ะ กระต้นกระโตมันคือยังอุ่นนะเนี่ย มันสิคืนบ่
พันเห็นมันจะเถื่ออะไร มา มาพี่ มาพี่นั่น
ข้อยก็ยังบ่เห็น
ออโต้ฮะ เออ ยังมานุ่งส่ง ไปนุ่งส่งใส่สา บ่ได้แล้ว บ่ทันนุ่งโส้ง บ่ทันนุ่งโส้งบ่ได้เด้เนาะ ข่อยนุ่งโส้งเรียบร้อยแล้วได๋ อ้ายเอ้ย ข่อยนุ่งโส้งเรียบร้อยแล้วได๋ เป็นฝูงติ เป็นฝูง เป็นหลายๆคนกะแปใส่งัวใส่ควายนั่น
เออ แก่จูงงัวจูงควายให้ได้ซะ เฮาเราย่านแปไปพุ้นแล้ว
ทางนี้ก็แปเป็นหมู ทางนี้ไปแปเป็นควาย
ก็เอาเบิ่งเฮ้ย โต 5,000 เจ้ากะ
ซื้อบ่ได้พันบ่
อ้าว
เลขลาวได้ไหม
หมูกับควายน่
ะ เลขลาววันศุกร์เนาะมื้อนี้ เลขออกเลขลาวมื้อนี้นะ
จึงเต้นบ่วะ จึง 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 แกก้นขา
โอ้ย มันสิเป็นสาวแดนเซอร์แต่น้อยแท้เนี่ย ถืออะทิง ถืออะทิง ถือ เอ้า โอ้ย เป็นสาวแดนเซอร์แต่น้อยแท้
จึงว่าล่ะ
ลุก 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 ลุกเต้นไว้ แกว่งแอว
มันสิเป็นนักร้องได๋
ลุกเต้นแกว่งแอวไว้
มันสิเต้นแข่งกันกับแม่เฒ่าหมอนเลย
ลุกเต้นไว้ อะเถอะทิงเถอะ อะทิงเถอะ ทิงเถอะ ลุกเต้นไว้ ลุกเต้นมาเลย แกว่งแอวเร็ว แกว่งแอวนั่น มันหักต่ำเนาะ มันสิเตี้ย มันสิเตี้ย ไวแท้เนาะ อ้าว นี่ก็บ่มีหยังเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็มาหลิ้นนำลูกนำหลาน ลูกหลานมา น้องนุ่งมากะเลยมานั่งหลิ้นนำเนาะ บ่ได้มาสุดนั้นก็บ่ได้ย่างมาจักเทื่อ เฮือนนี่ก็ยังบ่ได้มาเห็น อยากมาเบิ่งอันเฮือนครัวนางอ้นน้อยแน่ งามอีหลี คักอีหลี แม่หมอนเอ้ย มักอีหลี ตัวนั้นอยากมีเงินเด้ แม่หมอนก็อยากเฮ็ด มันบ่มีเงิน
ลาไปก่อนพี่น้อง
เว้าซื่อๆเด้อ บ่แม่นว่า โอ้ย อย่าสิเว้าใส่เด้อว่า ขอยอดโอน บ่แม่นเด้อ เว้าซื่อๆ เว้าพื้นว่าอยากได้ อย่าฟ้าวดราม่าแม่หมอนเด้อ เอามาเฮียงกันมานี่มา เอามาเฮียงกัน
เอามาแม่ มัดผมให้ลูกมา
เอามา มา
ยังบ่นุ่ง ยัง
นี่น้องพ่อมันสิไปนุ่ง
ฮ้อง สิเอานุ่งโส้งแล้วฮ้องโกกโลด
บ่ให้นุ่งติ
ให้นุ่ง โอ้ ว่าสิเอาพานอน
คลิปนี้ก็บายไปลูก
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีเด้อ
บ๊ายบายได้ไหมลูก บ๊ายบายได้ไหม อีหล่าก็บ๊ายบายได้ไหมลูก บ๊ายบายเฒ่าหมอนไหมลูก
บ๊ายบายลูก บ๊ายบาย บ๊ายบาย ข้าวหอม บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ลาย
สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีเด้อ อาโต้ก็สบายดี อาโต้ก็สบายดี